รับรองไม่ยากเย็นอร่อยไม่ใช่เล่น yingsakfood variety
Turn on the stove. A little bit oil into a pot. ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย This is a mixture of the garlic, pepper and coriander root. นี่คือส่วนผสมของกระเทียม รากผักชี แล้วก็พริกไทย โขลกจนละเอียด Pound until fine like this. It become a paste. Good smell already. This one is a coconut sugar. This kind of stew is good for coconut sugar. If you don't have in your country, you can use brown sugar. If you don't have in your country, you can use brown sugar. อันนี้เราใช้น้ำตาลปี๊บนะคุณผู้ชม ถ้าอยู่เมืองนอกไม่มีใช้น้ำตาลทรายแดงก็น่าจะได้นะ We have to fry until the sugar become caramel. Can give you a brown color and a flavor. เราจะต้องผัดไปจนกระทั่งน้ำตาลปี๊บเนี่ยละลาย เป็นสีน้ำตาลคาราเมล ซึ่งมันจะได้ทั้งกลิ่นแล้วก็สี It's become a little bit brown already. เริ่มจะเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคุณผู้ชม ผัดไปเรื่อยๆก็จะไหม้เลยนะ If you continue fry without stirring like this, it's become burn and bitter taste. ไหม้มันก็จะขมนะคุณผู้ชม เสร็จแล้วก็ hot water. ใส่น้ำร้อนลงไป After hot water, sticky pork หมูสามชั้น Dark egg boil until it's hard like this. ไข่ต้มเค็มแข็งต้มแข็งๆนะคุณผู้ชม This is a soybean sauce and fish sauce. Stir one more time. Medium fire. At least about 25 to 30 minutes. ประมาณ 25 นาทีหรือครึ่งชั่วโมง เราค่อยกลับมาดูกันใหม่นะครับ You have to boil at least 30 minutes until the water is reduced and more concentrate. It's become like this. คุณผู้ชมต้องต้มประมาณครึ่งชั่วโมงนะจนกระทั่งน้ำแกงมันงวดลงไป แล้วก็สีมันจะเข้มข้นขึ้นจนกระทั่งเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละ พร้อมรับประทานแล้วล่ะครับ Ready to serve now.
เห็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ชัดไหมกับเมนูไทยไทยอร่อยไปให้โลกเห็น เมนูวันนี้รับรองไม่ยากเย็นอร่อยไม่ใช่เล่น yingsakfood
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆ ที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากTIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com